นั่งรถไฟไปเวียงจันทน์จ่ายเงิน สามร้อย มีทอนนะครับ ก็เปิดราคาออกมาแล้วนะครับสำหรับรถไฟระหว่างประเทศจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปยังเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวมาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลจาก Facebook เพจทีมนั่งรถไฟกับนายแฮมมึนนะครับ โดยจะมีการเปิดเดินรถขยายปลายทางไปที่สถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) โดยเที่ยวแรกจะเริ่มในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ โดยจะเป็นขบวนรถไฟที่ หนึ่งสามสาม ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ในคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สามทุ่มยี่สิบห้า นาที และจะถึงสถานีหนองคายตอนเช้าเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้า นาที หลังจากนั้นก็จะผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองที่สถานีหนองคาย โดยรถไฟจะจอดรอเป็นเวลา สี่สิบ นาที เมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็กลับขึ้นรถไฟออกจากสถานีหนองคายเวลา แปดโมงสามสิบห้า นาที ออกเดินทางต่อข้ามแม่น้ำโขงไปที่สถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) ถึงเวลา เก้าโมงห้า นาที และเที่ยวกลับเป็นขบวนรถไฟที่ หนึ่งสามสี่ ออกจากสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้า นาที ถึงสถานีหนองคายเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที ก็ผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองที่สถานีหนองคาย แล้วขบวนรถไฟที่ หนึ่งสามสี่ จะออกจากสถานีหนองคายเวลา สองทุ่มสิบห้า นาที และถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา เจ็ดโมงสามสิบ นาทีนะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีการเปิดเดินรถไฟระหว่างสถานีอุดรธานีไปยังสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) โดยเป็นขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งสี่แปด โดยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่เจ็ด อุดรธานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) ออกจากสถานีอุดรธานีเวลา สิบหกนาฬิกา ถึงสถานีหนองคายเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที จอดที่สถานีหนองคาย สี่สิบห้า นาทีเพื่อทำพิธีการผ่านแดน หลังจากนั้นขบวนรถไฟจะออกจากสถานีหนองคายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที และถึงสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ส่วนเที่ยวกลับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่แปด เวียงจันทน์ (คำสะหวาด) อุดรธานี ออกจากสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) เวลา เก้าโมงสามสิบห้านาที ถึงสถานีหนองคายเวลา สิบโมงห้านาที จอดที่หนองคาย สี่สิบ นาทีเพื่อทำพิธีการผ่านแดน หลังจากนั้นขบวนรถไฟจะออกจากสถานีหนองคายเวลา สิบโมงสี่สิบห้านาที และถึงปลายทางที่สถานีอุดรธานีเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีครับ ส่วนค่าโดยสารรถไฟขบวนที่ หนึ่งสามสาม และ หนึ่งสามสี่ จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) แบ่งตามที่นั่งดังนี้นะครับ รถนั่งชั้น สาม ราคา สองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท รถนั่งชั้น สอง ปรับอากาศ ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท รถนอนชั้น สอง ปรับอากาศ เตียงบน ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท เตียงล่าง ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท และค่าโดยสารขบวนรถไฟที่ หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งสี่แปด จากสถานีอุดรธานีถึงสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) มีดังนี้นะครับ รถนั่งพัดลมราคา หนึ่งร้อย บาท รถนั่งแอร์ราคา สองร้อย บาท จากสถานีอุดรธานีถึงหนองคาย รถนั่งพัดลมราคา สามสิบ บาท รถนั่งแอร์ราคา แปดสิบ บาท จากสถานีหนองคายถึงสถานีเวียงจันทน์ (คำสะหวาด) รถนั่งพัดลมราคา เจ็ดสิบ บาท รถนั่งแอร์ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นไงบ้างครับ เห็นราคาแล้วไปเที่ยวที่ลาวง่ายนิดเดียวนะครับ มีเงิน สามร้อย บาทก็ไปถึงเวียงจันทน์ได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมเตรียมพาสปอร์ตไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมที่การรถไฟได้จัดตู้แอร์ ตู้นอนเพิ่มเข้ามาทำให้ผู้โดยสารมีตัวเลือกในการเดินทางที่มากขึ้นนะครับ ให้สมศักดิ์ศรีกับขบวนรถไฟระหว่างประเทศนะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ เริ่มเปิดเดินรถวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ส่วนฝั่งลาวเริ่มวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ เตรียมตัวกันได้เลย แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ